ถ้าพูดถึงพม่า ภาพแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึง ก็ต้องเป็นที่นี่เลยครับ มหาเจดีย์ชเวดากองสีทองอร่ามที่ย่างกุ้ง สวยงามมากจริง ๆ นะครับ แต่นอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจแล้วเนี่ย ที่นี่ยังเต็มไปด้วยความมั่งคั่งมหาศาล แล้วก็มีความลับบางอย่างที่คนเถียงกันมานานมากซ่อนอยู่ด้วย เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน โอ้โห ดูตัวเลขนี่สิครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม นี่คือปริมาณทองคำแท้ ๆ ที่หุ้มเจดีย์องค์นี้อยู่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโล คือมันเยอะมาก มากจนทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาข้อหนึ่งเลย คำถามก็คือ ทองทั้งหมดเนี่ยมาจากการปล้นจริงหรือเปล่า นี่แหละครับประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลย เพราะมันมีเรื่องเล่าที่หลายคนเชื่อกันว่า ทองคำมหาศาลพวกเนี้ยมาจากกรุงศรีอยุธยาของเรานั่นเอง เอาล่ะครับ เพื่อจะหาคำตอบเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปของตำนานเรื่องนี้กันก่อนเลย คือมันมีความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมานะครับว่า ทองที่หุ้มเจดีย์ชเวดากองเนี่ย คือทองที่พม่าปล้นไปตอนที่กรุงศรีอยุธยาแตก เป็นเรื่องที่ได้ยินกันบ่อยมากจนหลายคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงไปแล้ว แต่ว่าเพื่อจะหาความจริงกันจริง ๆ เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกครับ ย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของเจดีย์องค์นี้เลย โอเคครับ เรามาดูกันที่จุดกำเนิดจริง ๆ ของเจดีย์องค์นี้กันก่อน ซึ่งตำนานเนี่ยมันเก่าแก่มาก เก่ากว่าเรื่องสงครามเยอะเลยอะก่อนอื่นเลย รู้ไหมครับว่า ชื่อชเวดากองแปลว่าอะไร มันแปลว่า ทองแห่งดากองครับ ซึ่งดากองเนี่ยก็คือชื่อเดิมของเมืองย่างกุ้งนั่นเอง ตำนานการสร้างเจดีย์นี้มีอายุกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะครับ เรื่องมันเริ่มง่ายๆ แบบนี้เลย มีพ่อค้าสองพี่น้องชื่อตปุสสะกับพาลิกะ ทั้งสองคนได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้ของขวัญล้ำค่ากลับมาคือ พระเกศาธาตุแปดเส้น พอกลับมาบ้านเกิด พวกเขาก็เลยสร้างเจดีย์ขึ้นมาเพื่อประดิษฐานพระเกศาธาตุนี้เนี่ยแหละครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเจดีย์องค์แรกสุดเนี่ยสูงแค่ เก้า เมตรเองนะ โห เทียบกับตอนนี้แล้วนี่คนละเรื่องเลย เป็นจุดเริ่มต้นที่เล็กมากๆเลยนะครับ เอาละครับ แล้วจาก เก้า เมตร มันกลายมาเป็นเจดีย์ทองคำมหึมาได้ยังไง นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องเลย คือมันไม่ได้โตขึ้นมาจากการปล้นแค่ครั้งเดียว แต่มันค่อยๆ โตขึ้นจากประเพณีการถวายของของกษัตริย์ ที่ทำกันมาเป็นร้อยๆ ปีเลย คือไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์มอญหรือพม่าในยุคต่อๆมาเนี่ย ท่านก็จะถือเป็นหน้าที่สำคัญเลยนะครับ ที่ต้องมาต่อเติม มาประดับประดาเจดีย์องค์เนี้ย ให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ ลองมาดูไทม์ไลน์นี้กันครับ จะเห็นภาพชัดเลย ย้อนไปไกลถึงช่วงปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ พระนางชินสอบูเนี่ย ท่านบริจาคทองคำเท่าน้ำหนักตัวของท่านเองเลยนะ สี่สิบ กิโล นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของประเพณีหุ้มทอง ต่อมาอีกหน่อยช่วงปี หนึ่งพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ พระเจ้าธรรมเจดีย์ก็บริจาคทองคำหนักเป็น สี่ เท่าของน้ำหนักตัวท่านเลย เห็นไหมครับว่าประเพณีนี้มันมีมานานมาก ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกในปี หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด ตั้งหลายร้อยปีแน่ เพราะฉะนั้นตอนที่พระเจ้ามังระมาบูรณะเจดีย์ในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ เนี่ย ท่านก็แค่ทำตามประเพณีที่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย ทีนี้เรามาพูดถึงเหตุการณ์สำคัญที่เป็นที่มาของตำนานนี้กันบ้าง ก็คือการเสียกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด หรือถ้าเป็นพศก็คือ สองพันสามร้อยสิบ เป็นปีที่กรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สองครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่มากในประวัติศาสตร์ภูมิภาคนี้เลย ในตอนนั้นกองทัพของพระเจ้ามังระก็สามารถตีเมืองหลวงของสยามที่ยิ่งใหญ่มานานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีได้สำเร็จ แล้วก็เป็นเรื่องจริงนะครับ อันนี้บันทึกประวัติศาสตร์ยืนยันตรงกันเลย ว่ามีการกวาดต้อนทรัพย์สมบัติจากอยุธยาไปจริง ๆ ซึ่งก็รวมถึงทองคำที่ลอกมาจากวัดแล้วก็พระพุทธรูปด้วย โอเคครับ ถึงตรงนี้เรามีเรื่องราวสองเส้นแล้วนะ คือประวัติของเจดีย์กับเรื่องการเสียกรุง ในส่วนสุดท้ายนี้แหละครับ เราจะเอาสองเรื่องนี้มาต่อกัน เพื่อดูว่าความจริงทั้งหมดมันเป็นยังไง นี่เลยครับ คือจุดที่ต้องแยกกันให้ออกระหว่างตำนานกับข้อเท็จจริง ตำนานที่เล่ากันมาก็คือเจดีย์ชเวดากองสร้างด้วยทองจากอยุธยา แต่ข้อเท็จจริงก็คือ ประเพณีการหุ้มทองเจดีย์เนี่ยมันมีมาตั้งหลายร้อยปีก่อนหน้านั้นแล้ว ส่วนทองจากอยุธยาเป็นแค่ส่วนเล็กๆที่มาเติมทีหลังเท่านั้นเอง พูดง่ายๆก็คือ การที่พระเจ้ามังระนำทองมาบูรณะเจดีย์เนี่ย ท่านก็แค่ทำตามประเพณีที่กษัตริย์องค์ก่อนๆท่านทำสืบต่อกันมาอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องของการริเริ่มเอาทองที่ปล้นมาสร้างเจดีย์เป็นครั้งแรกแต่อย่างใด ดังนั้นถ้าจะให้สรุปแบบชัดๆเลยก็คือ ทองคำจากอยุธยาเนี่ยเป็นแค่ส่วนที่น้อยมากๆเท่านั้นเองครับ เมื่อเทียบกับทองทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมบนองค์เจดีย์ในทุกวันนี้ แล้วการที่เรามารู้ความจริงข้อนี้ มันสำคัญยังไงล่ะ ก็เพราะว่ามันทำให้เราเห็นภาพที่แท้จริงของเจดีย์ชเวดากองครับ ว่าที่นี่ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของชัยชนะจากสงครามครั้งเดียว แต่มันคือเครื่องพิสูจน์ของแรงศรัทธาและการอุทิศตนของผู้คนที่สั่งสมกันมาเป็นร้อยร้อยๆปี มันเป็นเรื่องราวที่ลึกซึ้งแล้วก็ซับซ้อนกว่าเรื่องเล่าที่ว่าปล้นทองมาสร้างเยอะเลย สุดท้ายแล้วเรื่องราวของทองคำที่ชเวดากองก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดต่อนะครับว่า เราจะแยกความทรงจำของชาติออกจากข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ได้ยังไง ทำยังไงเราถึงจะเข้าใจอดีตได้รอบด้าน โดยที่ไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวด หรือความภูมิใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มาบดบังความจริงทั้งหมดไป ก็น่าคิดนะครับ